วันนี้เราจะพาทุกคนไปลาบหมึกสายกัน อันดับแรกเราก็นำหมึกไปลวกกันก่อนนะทุกคน หมึกวันนี้สดมากเลยทุกคนเด้งๆเลย นี่ทุกคนเป็นไง หมึกลวกเสร็จแล้วเนื้อแบบเด้งมากเรานำไปหั่นกันเลยนะทุกคนนะ วัตถุดิบก็พร้อมแล้วทุกคนเราไปลาบกันเลย ใส่หมึกที่เราลวกแล้วก็หั่นไว้แล้วลงไปนะทุกคน จากนั้นก็ตามด้วยต้นหอมหั่นนะ แล้วเราก็เริ่มปรุงรสชาติกันด้วยมะนาว ตามด้วยพริกป่นข้าวคั่วแล้วก็น้ำปลานะทุกคน ปรุงรสเสร็จแล้วเราก็โกเลโกเลส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากันนะทุกคน ก็เสร็จแล้วนะทุกคนง่ายๆเลย ก็เป็นเมนูง่ายๆ แล้วก็แซ่บมากเลยนะ ใครที่ชอบเนี่ยก็สามารถทำตามได้เลย
Wow.